สวัสดีครับผมช่างสันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา รีวิว pre cross สามทางก่อนส่งนะครับตัวนี้ของหมดไปนานเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ รีวิวให้ดูนะครับ นะครับ วันนี้ส่งอยู่หกตัวนะครับ เดี๋ยวรออีกประมาณสิบกว่าตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้มีแค่หกตัวก็ส่งแค่นี้ก่อนนะครับทำเสร็จแค่นี้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปถ่ายงานก่อนส่งเหมือนเดิมเลยนะครับ ตอนนี้ก็แดดเปรี้ยงเลยนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสัก อ่าสิบเอ็ดโมงกว่าๆสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ นะครับ ก็แดดร้อนมากนะครับวันนี้นะ นะครับ ก็อ่ะนะครับคลิปนี้เป็นคลิปถ่ายงานก่อนส่งอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ตัวนี้เป็น pre cross สามทางนะครับอ่ะลดเสียงแล้วก่อน นะครับ เป็น pre cross สามทางตัวนี้ของหมดไปนานแล้วนะครับ แล้วก็อ่าเพิ่งมานะครับ ของเพิ่งมาก็วันนี้ก็เคลียร์งานค้างลูกค้าอยู่ อ่าอันนี้ส่งเจ้าใหญ่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจ้าเล็ก ๆ ก็เดี๋ยวค่อยทยอยส่งนะครับ ตามคิวนะครับ ตามคิวนะครับ ท่านไหนสั่งก่อนก็ได้ก่อน ท่านไหนสั่งหลังก็ได้หลังนะครับ ตาม step นะครับ นะครับเซตนี้ส่งลูกค้าอยู่ประเทศกัมพูชานะครับ ลูกค้าเจ้านี้เป็นลูกค้ารายใหญ่เลยนะครับ มีปลั๊กไฟมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับ นะครับ ลูกค้าสั่งสิบกว่าตัวนะครับสิบสองตัวแต่ว่าตอนนี้ทำได้แค่หกตัวนะครับ ก็ส่งแค่นี้ก่อนนะครับ ลูกค้ารอไม่ไหวแล้ว ลูกค้าจะขายนะครับ <laughs> นะครับ ลูกค้าไป ทำแบรนด์ของตัวเองครับ ก็ แล้วแต่นะครับท่านไหนอยากจะ มีแบรนด์เป็นของตัวเองก็ติดต่อมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น power amp pre cross cross ปั่นอะไรได้หมดนะครับ นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ นะครับ pre cross สามทางนะครับ ตัวนี้เล่นสองทางได้นะครับ แล้วก็ไฟเนี่ยสามารถสั่งได้นะครับอยากจะได้ไฟแบบไหนก็สั่งได้ครับ ตัวนี้เป็น pre cross สามทางเล่นสองทางได้ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดฮิตมากนะครับ มีเท่าไหร่ก็ขายหมดนะครับ รุ่นนี้นะ นะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้นะ นะครับ ก็ส่วนไฟอะไรก็อยากจะได้แบบไหนก็สั่งได้นะครับ ส่วนตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นไฟแบบนี้ ผมก็จัดให้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนอ่า power amp นะครับก็ยังมีอยู่เนี่ยเนี่ย นะครับเพิ่งทำนะครับเดี๋ยวค่อยรีวิวเป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับ ลูกค้าเจ้าเดียวกันนะนะครับ ลูกค้าเจ้าเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวรีวิวแยกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ สนใจสินค้าตัวไหนจากผมเนี่ยนะครับ ก็สามารถ ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ถ้าโทรมาแล้วไม่รับหรือว่าติดต่อไม่ได้นะครับแนะนำไป add ไลน์นะครับ เบอร์นี้นะครับ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ นะครับ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะนะครับ ถ้า ลูกค้าท่านไหนมี Facebook หรือว่า ติดต่อผมทางหรือว่าติดตามผมทาง Facebook อยู่แล้วนั่นก็สามารถทักข้อความมาได้เลยนะครับ Facebook สันซาว Power Bipolar แล้วก็เพจนะครับก็สันซาว Power Bipolar เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ นะครับ ส่วนท่านไหนจะสะดวกทางไลน์ก็สามารถเอาเบอร์นี้ไป add ไลน์ได้เลย หรือว่า ไอ ดี ไลน์ S A N แปดหกเจ็ดสอง นะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ S A N แปดหกเจ็ดสอง นะครับ นะครับ อันนี้คือ ไอ ดี ไลน์ นะก็แล้วแต่สะดวกครับช่องทางติดต่อมีเยอะมากครับ มี ไลน์ มี Facebook นะครับ มีเบอร์โทรนะครับ ถ้าท่านไหนจะเอาให้ไวสุดก็ทักเฟซมาเลยนะครับ ง่ายดีนะครับ ก็จะละเอียดเลยก็คืออยากจะได้ตัวไหนนะครับ อยากจะได้แบบไหนสามารถส่งรูปมาใน เฟซบุ๊กหรือใน ไลน์ ได้เลยนะครับ ก็จะ ละเอียดกว่านะครับ นะครับ สินค้าของผมมีทั้งเก็บปลายทางและแบบโอนนะนะครับ ลูกค้าท่านไหนจะสะดวกแบบเก็บปลายทางก็ได้นะครับ ก็ มัดจำก่อนส่งนะครับ แล้วก็ ส่วนท่านไหนจะโอนทั้งหมดเดี๋ยวผมมีส่วนลดให้นะครับ ท่านไหนโอนทั้งหมดผมมีส่วนลดให้นะครับ นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ